สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบ หลังจากข้าวสุกพี่น้องหลังจากข้าวสุกสาวแพงก็สินึ่ง อัน ยอดข่าเนาะพี่น้องยอดข่าหัวข่า แล้วก็ผักอีหุ่ม มื้อแลงมีเมนูป่นปลาพี่น้อง ปลากับตัวใหญ่แต่ได้โอ้ นี่พี่น้องอู้ตักสะออนพี่น้องเอ้ย ลำขากินก็ป่นปลาเนาะพี่น้อง ผักอีหุ่มอันนี้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ พอละสิเดินทางออกบ้านน้อยพี่น้องพาเอาเฮ็ดอยู่ แต่ว่าก็ค่ำเติบละ อันสุเพิ่นไปเอาผัก2 ชั่วโมงยังบ่มาอยู่พี่น้อง <laughs> สาวแพงเนี่ยอันเสร็จไปตามว่าเอาเป็นกระสอบผู้บ่ผักคือยังบ่มาอยู่2 ชั่วโมงยังบ่มาอยู่วะ ก็รอเบิ่งรอชมเนาะพี่น้อง กลับมาพี่น้อง สิว่าไว้พังไปเก็บผัก2 ชั่วโมงครึ่ง หืมไปเก็บผักหรือว่าเป็นอู้งานกันเนี่ย
ไปแล้วก็ ขึ้นต้นไม้แล้วก็เมากันแน่หลายอย่าง
<laughs>
ไปนั่งเอาแล้วก็นั่งเมาแล้วก็นั่ง โม่กันอีก
บอส
ไปแล้วก็บุกเลยขึ้นฮอดบ้านน้อยพุ่น
โอน เพื่อสิอวยลง เพื่อสิอวยลงป่านะบ่
มาแล้วเบิ่งเรื่องพักอะจ่อยนะขึ้นต้นพักกระโดน
<laughs>
เอาไอ้เสียวขึ้นตกอยู่เขาก็ได้ ขึ้นกับบันไดได้ไปแบกกับบันได
ก็กระโดนอยู่ในขางเฮือนนะในขางคันน้องนะ
กระโดนนั่น
ต้นหลุมนะ
ของแม่จ๋า
อืม
ของตัวเองนะมันอันนี้มันแก่เฮ้ย
อืม
เออเดี๋ยวเอาอันนั้นไปขึ้นโอ้ยเสียวคนตกฮานมันฮานยังไงใหญ่ลงโอยแล้วสิด่าแล้วว่ะ
<laughs>
เอาไอ้ยาจ้อยเอาไปเลย
ไม่แสคือบ่เอาคือไปฟัก
ไม่แส่นะเฮ้ยฮานงามใหญ่นะฮาน
เฮ้ยต้นกระโดนมีต้นเดียวนะเบอร์สุโตคือไปอันเอาต้นสูงๆหาพวกง่าย
โอ้ยมันนอกนั้นมันแก่เบิดผัดอันนั้นมันผัดนอนอยู่เทิงมันอ่อน
โอ้บ่ละคุณโคก
ไปฮานเอาหง่าง
เฮ้ยทางหน้าแถวที่อยู่พุ่นตัวบทบ่พากันไป
โอ้ยมันผักไก่
นั่งฮอดไซเลยเดียวนี่
โอ้ยเผื่อเธอสิเสด็จ
โอ้ย
ความสื่อของนางนะขั้นไหวฮานไปฮานงานใหญ่
<laughs>
ไอ้มาย่าเราให้ก็กระโดนเล่างานี่น้อยจนฮานลงจนเบิด แล้วสิว่าเนาะแล้วก็ไปเก็บ
อย่าแล้วผู้ไปนำกันมันบ่บอก
บอกอยู่เด้ปู่ก็มีแต่ปู่อะไรอยู่
เออ
แต่ก็มาแล้วก็เข้าสวนอะไรอีก
ฟังฟังฟังเฮ้ยคือได้ยินเสียงเพิ่นแหละ เฮ้ยคือได้ยินเสียงเธอ
มาแล้วมาแล้ว
หึ ไปส่องมึงดู โอ้ ยัง หูเองระแวงเฮ้ย ยังบ่เห็น น้ำว่าเตอ
ใส่
เอาป้าหดสวนกับบ่แล้วลูก
ยกถึงกันยกตะแคง
ลูกห้องลูกไห้ลูกอยากได้น้ำมาใส่อ่าง
เอายกคนละข้าง
ให้อีลาเป็นคนสีดเฮ้ย
บอกให้ยกคนละข้างยกไหม
อีลอยเป็นคนสีด
ดำอีกแหละ
จับบับเจ้าจับเลย
มันต้องเหล็กดอก
นะช่วยกันคนละไม้ละมืออ่ะเพื่อสิได้อาบ
ไปเอามาทู
โพน
เอามาทู
เจ้าเย้อย่าที่ไม่พูดนั่นเลย
มึงดูเฮ้ย อีหลาสิเป็นคนหันหันจังสิเป็นคนหยัง
ยังอันนั้น
อิหยังมันขึ้นน่ะ
คนนั่นคนยืนเบิ่ง
ไปเอาแนวล่างถ้วยนะมาทูลูก อีหลานั่นน่ะนะเอาสีชมพูเด้ออย่า
จับแดงเจ๊ยัง
เอาเด้อสีเหลืองเด้อเอาสีชมพูเด้อ ป้ามาสิเอาแนวทูพืชนะ โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า เฮ้ยนั่นน่ะ
บ่นี่มันจังอาบไว้
อู้สกปรก สกปรก อ้าวอ้าวสามัคคีกันโอ้ยโอ้ยคือหน้าหักแท้นะเฮ้ยเบิ่งแน่ เอาเกิบมาให้เอื้อยใส่ <laughs> โอ้ยคือหน้าหักแท้ ฮะ คือหน้าหักแท้เฮ้ย คือหน้าหักแท้น้องบอสอ้าวช่วยกันโอ้ย พ่อนี่หดสวนบ่เป็นหดเนาะได้โง่มาเฮ็ดให้ลูกคือเก่า
ผ่าว่านี่นะ
อ่ะอย่าเจาะมันติล่ะ
โอ้ยผ่า
ต้องเอาปืนไปถาง
แม่มาพี่นะ
มาหินมาเลยเฮ้ยลูก มาหินในพื้นนี่ มันขาดแล้วน้ำหัวอยู่เฮ้ย
จักเลย
น้ำหัวอยู่
โอ้ยน้ำหัวก็บ่ออกดอกพื้นมันแจก หอก็พอซึมๆ ไปแล้วจอดเนาะ
ล้างอ่างให้เขาแล้วเราไปเกลือเป็ดบัดนี้เกลือเป็ดเกลือกระต่าย
เป็ดเปิดยังเกลือแล้วแหละ
อ่ะแล้วแหละ
โอ้สวนยังบ่แล้วนี่
บ่แล้วดอกเผื่อน้ำสิเต็มอ่าง
โอ้
<laughs> นั่งมาแล้วโอ้ยผัก บ่เครื่องฮอดกระสอบ ไปตั้ง3 คน
ป่าน่ะ
ปาโถ นึกว่าสิเอาเป็นกระสอบสองกระสอบแบบบ่เครื่องฮอดสอบ นี่
ไปเติมกัน
ไป2 ชั่วโมงครึ่ง ไปตั้งแต่3 โมงจน5 โมงครึ่งจังมานี่
ไปเติมกันเฮ้ย
ไปอู้งานแล้วนี่ไปอู้งานอุ้ย
ไปเก็บเพื่อพวนสู้แน่ ไปเก็บเพื่อพวนสู้แน่
ผักกระโดน ใส่ผักติ๋ว
บ่ได้เฮ้ย
ฮะ
บ่ได้
ปา
ต้องพักกระโดนครับ
ไปหอดโคกยังบ่ได้ผักติ๋ว
มันแบบว่ามันแก่ให้ใบมันแก่ จะมาขายยัง
โพดโพ
เฮสิแวไพ่เลิศไปเจอมันสู้เนี่ย
ปาตะเวนตกแล้วยังสิไปหาผัก เศร้าๆบ่กินบ่กินซะ เขาสิว่าไปหาผักตั้งแต่เที่ยงฮะก็ได้แต่ผักกระโดนเลย
โดนครับ อ่ะเขาก็อาซับกันเลย
คาดว่าไปเผาผู้บ่าวก็คืออยู่อันนี้ไปกับแม่ยุริกับถีบ
ฮักอาซับกันมัน
อุ้ย เออทางนั้นคือมีจักจั่นห้อง
โอ้ย ไปเบิ่งดูตักตอ
เฮ้ย
เอานับเลย
อีหยังแอะพากันแอบซื้อจักจั่นวะเนี่ยนะ
สั่งจิกกัน
จักจั่นมาแต่ไสกันนะ
เด้คน
เอาเลย
บ่เฮ้ย
ลายอย่างนี้
จักโตต่อร้อยนะขายนะ
ลายหลายตัวเลย
จักโตต่อร้อย
เออ100 โตต่อ60,000
หกตัวต่อ 60,000
พออยู่เลย
หกโตต่อ ร้อยโตต่อ90 บาทบ่
โอ้ยเท่าได้เลย
90 บาท
มันคือเก่งว่ะ เออ
ถ้ากินหนับยังเคยคนละเครื่องรถได้เท่าไรก็เอาก็โอ้ย
อืม
เนาะ
พอได้ยุบหลายก็ได้หลายเลยสะแนวนี้
เองก็ไม่ได้หนับคนนั้นหนับ
<laughs>
ไม่ได้ให้ลุกนะไฟลุกเลยโตเลยโตเลยเอง
ป้าเฮ้ยผู้ขายคือบ่สนใจเฮ้ย ให้ผู้ซื้อยุบเอายุบเอา
ไอ้ท้าย
<laughs> ร้อยโตต่อ60,000พอถ้าเป็นเงินบาทก็สิประมาณ90 บาทเนาะพี่น้อง
คนละเครื่องกับพ่อเลย
ไปให้เออบุ้มแกะ
มันทอดแล้วเลยเองก็ทอดแล้ว จะได้ร้ายแล้ว ฮะ
เออขายบางตั้งน้ำบ่อนน่ะนะ บักคือว่าไปกรุงเทพบัดที่มาเห็นอยู่บ้าน
เอาเข้ามาสิเดือนเหรอได้
มาจะสิเป็นเดือนแหละ
แม่น
เออ
เอาบ่ได้หนับก็คือยุบเอายุบเอาเลย
เอา
บ่ได้มาสิซ้ำกันนี่บ่พากันพูด
<laughs>
พูดไปรถแล้ว
จะลองนับเอาผู้ละร้อย
นับเอาสุดเจ้าคนละร้อยโต
เอาหน่อยแล้วกันย้อน ใช้ชิมมึงด้วย
ไม่ได้ร้ายเลย
แซ่บ
มันสด มันสดเลยโอ้ยแม่ค้ากับหนักมาหา
บ่ฮู้
เป็นยังไงนั่นน่ะ
ก็สิว่าเอา200อันนี้ก็ผู้เดียว
เป็นยังไงนั่นน่ะ
ไปติดโคกได้ว่าคือได้หลายเถอะ
จักจันคือกัน
เนี่ยเอาใช่ไหม
เอาเขาจองแล้วเขาบอกมือใหม่
ย่านี่
เขาจองเลย
ตัวได้หลายเลย
ไปติดโคกได้ก็
ไม่ไอ้ที่นาบหายเฮ้ยบอก
ขยอง
ไปติดโคกขยอง
เขาสิหนาหายกันคือกัน
เอานับนับให้เขานับค่ะขี้ข้านนับขี้ข้านนับ
เอาน้ำมาก็จ่ายดอก อย่าคือกัน
ไปทำหนับเนี่ยชงกับนี่รู้แบบเฮาบ่ฮู้ว่าคนละคนคิดว่าผู้เดียวนับใส่ของโลดว่ะ
หาม อย่าเล่นน้ำเอาใจอ้าย
จังบ่แออัดกันว่ะ
โอ้ ยเต็มเรือ
เฮ้ยให้หมอนับให้อ่ะให้แม่ค้าน้อยนับ
บ่
บอ
สินับอันเดียว
นับโลด
เอาทำนี่แหละบอบอ
นับ
บอ
เอามาสินับ
เอา
นับมันจังครึ่งกัน
กินไปดิเด้ กินไปดิเด้สองโตเพราะว่าใครไม่ใช่เพราะว่า
<laughs>
บ่เผื่อมาอยู่สองสามตัว
แม่ค่ะบ่ได้ตื่มเลยบ่
เออ
เผื่อมาอยู่
เฮ้ย
เพื่ออยู่ว่า
เอากินกับตำบักหุ่ง
เออ
มันจะ
กี่ก็จะบ่หุงก็ได้ว่าห่อผักกระโดนจำแจ่ว
เอาโต๊ะที่ห่อห่อ
เออผักกระโดน
อ่านะนะผักกระโดนน้ำ
เออผักกระโดนก็มี
หมอจ่อย โง่มาเบิ่งทางหนึ่งผักฮะพี่น้อง ว้าวสุกแล้ว โอ้โอ้ว้ายก็หอนแหละ จะดึงหัวขาขึ้นมาซิมพี่น้องว่ามันสุกหรอบ่ เสียงจักจันห้องแซวแซวสุเพิ่นสิซื้อกินกับข้าวบ่ หรือกินตำมะหุ่งได้ยินอยู่ว่าก็สิกินตำมะหุ่ง สุกแล้วพี่น้อง มาคนนี้ก็สิขอปิดคลิปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง สบายดีสบายดีรอชมคลิปหน้าเด้อ